มาสุงขาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทับทิมแม่สายค่ะ วันนี้เราจะเอาชุดนี้ไปตัดให้มันเป็นกระโปรงนะคะ จริงๆมันเป็นกระโปรงอยู่แล้ว ถ้าหนูใส่มันจะถึงเข่านะคะ มันจะสั้นเกินไป เราจะเอากระโปรงนี้ไปตัดเป็น อ่า เป็นแค่กระโปรงนะคะ ที่ไม่มีเสื้อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแกะ อ่า สายที่อยู่ตรงไหล่ออกนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เพื่อเอาไปเป็นหัวกระโปรงนะคะ เราเอามาเย็บต่อกันแล้วมันมี ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ เอวหนูมัน ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็พอดีเลยนะคะ เนื่องจากตรงอกของกระโปรงชุดนี้มันเป็นสม็อกนะคะ มันยืดได้ยืดมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยค่ะ แบบว่ามันใส่เข้าสะโพกเข้ารูปเลยค่ะ เลยต้องตัดสายมันออกแล้วว่ามาใส่หัวกระโปรงอย่างเดียวก็ได้เป็นกระโปรงแล้วค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ดึงออกมาทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันยืดๆนะคะ ก็จะเข้ารูปพอดีเลยค่ะ เราจะเอากระดุมเม็ดแรกออกนะคะ เนื่องจากกระดุมเม็ดแรกมันสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะเย็บเป็นหัวกระโปรงค่ะ แล้วก็จะเย็บข้างบนมานะคะ นี่นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูก็จะมาเย็บเป็นหัวกระโปรงเสร็จ แล้วก็ใส่กระดุมที่เอาออกเมื่อกี้มาใส่ตรงหัวกระโปรงนะคะ แล้วก็เอาซิปมาใส่ค่ะ ก็เป็นแบบง่ายๆเลยค่ะ เข้ารูปเข้าทรงนะคะ ตอนแรกเป็นกระโปรงขาสั้นนะคะ ถึงเข่าเองค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นกระโปรงยาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟิลนี้เลยค่ะ ใส่มาเสื้อคือหนูซื้อมาต่างหากนะคะ ลายมันเหมือนกัน เอามาแมทกับกระโปรงชิ้นนี้ค่ะ ก็คือเข้ากันมากเลยนะคะ วันอันนี้ก็ใส่ไปเที่ยวที่คาเฟ่สวนคุณปู่ค่ะ วิวสวยๆกับกระโปรงน่ารักน่ารักนะคะ สามารถย้อนหลังไปดูคลิปที่ไปเที่ยวสวนคุณปู่ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ